สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยเข้าซองครับนะครับมีเพื่อนๆหลังไมค์ถามครับว่าพี่ตั้มครับที่ทำงานผมเนี่ยนะครับ มันจะมีรถจอดอยู่นะครับผมได้เทคนิคการถอยเข้าซองของพี่ตั้มแบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวเพราะว่ามันมีรถจอดอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมจะถอยเข้าซองฝั่งซ้ายมือพี่ตั้มครับแต่ว่ามันมีข้อแม้ที่ทำงานผมอ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นตึกแถวนะมันไม่มีที่กั้นเส้นนะครับแล้วทีนี้ผมจะกะยังไงผมจะดูยังไงว่าผมจะถอยเข้าซอง โดยที่ไม่ต้องตีวงเลี้ยวออกทางขวามือผมเดินหน้ามาตรงๆแล้วถอยเข้าซองได้เลยแบบพี่ตั้มเนี่ยทำยังไงครับพี่ตั้มครับมีเทคนิคบอกผมไหมครับผมรู้ว่าพี่ตั้มมีเทคนิคแน่นอนครับผมก็เลยมั่นใจนะครับก็เลย inbox มาถามพี่ตั้มว่ามันมีเทคนิคไหมพี่ตั้มรบกวนช่วยสอนผมหน่อยนะครับนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไปจอดรถนะครับแล้ว ไม่สามารถตีวงเลี้ยวเดินหน้าออกขวาตีวงเลี้ยวออกขวาได้นะครับเราเดินหน้ามาตรงแล้วถอยตรงๆเนี่ยนะครับฝั่งซ้ายไม่มีช่องให้เรากะระยะนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมสอนไว้เราเลยช่องไปปุ๊บช่องที่4กับช่องที่5มันจะมีช่องว่างอยู่รอยต่ออยู่ให้ตัวเราตรงกับจุดนั้นนะครับแต่ทีนี้คลิปนี้ไม่มีครับไม่มีการกะระยะตรงนั้นไม่มีช่องบอกตรงนั้นเราจะกะระยะตรงไหน นะครับเพื่อนๆครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ฝากเพื่อนๆนิดนึงครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว ไปดูคลิปกันครับ นะครับสำหรับการถอยหลังเข้าซองนะครับ ด้านซ้ายฝั่งซ้ายมือนะครับแบบที่เราไม่ต้องตีวงเลี้ยวนะครับออกไปทางฝั่งขวานะครับวิธีการนะครับเราจะใช้การกะระยะฝั่งซ้ายมือครับเพียงแต่ว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับเราไม่มีที่กะระยะนะครับคลิปที่แล้วผมบอกว่าให้ดูซองถัดไปนะครับ ช่องว่างซองถัดไปนะครับช่องรอยต่อนะแต่คลิปนี้นะครับฝั่งซ้ายไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนๆถามผมว่า เราจะกะยังไงเมื่อเราไม่มีที่กะระยะเลยด้านซ้ายโล่งหมดเลยไม่มีที่กะระยะเราจะทำยังไงครับนะครับเดินหน้ามาครับนะครับเพื่อนๆครับเดินหน้ามานะครับช้าๆนะครับเดินหน้ามานะครับให้เราขนานกับซองนะครับเรียบกับซองนะครับตัวเราผ่านซองมาปุ๊บนะครับเดินตรงมาก่อนครับเดินตรงมาปุ๊บนะครับแล้วให้เพื่อนๆนะครับมองข้ามไหลไปครับมองข้ามไหลไปประตูที่2นะครับ งัดกระจกตรงประตูที่2นะครับให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายมือของเขานะครับอยู่ตรงกระจกครับปุ๊บอยู่ตรงท้ายกระจกนะครับพอตรงท้ายกระจกปุ๊บนะครับจอดรถครับแล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ แล้วหมุนพวงมาลัยนะครับ1รอบครับนะครับ1รอบครับ1รอบครับโค้งมาครับพอท้ายเข้าไปจอดในซองครับหมุนเพิ่มครับนะครับหมุนซ้ายเพิ่มครับแล้วค้างไว้ครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวาเจอประตูหน้าแรกไหมเจอครับเจอประตูบานที่2ไหมเจอครับเจอช่องว่างระหว่างรถเรากับรถเขาไหมเจอครับ ดูฝั่งซ้ายมีช่องว่างไหมมีครับทีนี้รอเลยครับรอรถตรงอย่างเดียวครับ เมื่อมองฝั่งซ้ายเราตัวถังรถเราขนาน กับรถข้างๆฝั่งซ้ายขนานแล้วนะครับ มองฝั่งขวา ตัวถังด้านฝั่งขวาของเราขนานกับรถข้างๆนะครับ ขนานแล้วนะครับ มองที่กล้องมองหลังครับ เส้นสีฟ้าขนานกับลูกหนอนแล้วนะครับ3จุดขนานปุ๊บคือล้อตรงครับ คือล้อตรงแล้วถอยตรงๆเลยครับ ถอยตรงๆมาปุ๊บอาจจะจัดทรงเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่นะครับ ถอยเข้ามานะครับ แล้วดู ว่าเส้นสีแดงยังขนานกับตัวลูกหนอนไหมขนานครับพี่ตั้มครับ ถ้าขนานถอยตรงๆเลยครับ พี่ตั้มครับแล้วเราหยุดตอนไหนครับ หยุดก็ต่อเมื่อกระจกมองข้างของเราเท่ากับกระจกมองข้างของคันอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ถ้ากระจกมองข้างเท่ากันปุ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ใส่เกียร์พีปุ๊บ แล้วไปทำธุระของเราได้เลยนะแบบนี้ครับผมในการถอยเข้าซองนะครับ โดยที่ไม่ต้องตีวงเลี้ยวฝั่งขวามือ ไม่ต้องตีวงเลี้ยวออกไป เดินหน้ามาตรงๆ แล้วถอยเข้ามาเลย แต่ฝั่งซ้ายไม่มีที่กะระยะเลย เราจะกะระยะยังไง โดยใช้กระจกมองหลังครับ กระจกด้านหลังห้องผู้โดยสารนะ เราหัน เอาหน้าเรานะครับ หันข้ามไหลไปแล้วมองนะครับ นี่ก็คือวิธีการกะระยะครับ เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูครับผม เข้าได้แน่นอนครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจสรุปเป็นข้อๆนะครับให้เพื่อนเตรียมจดเลยนะเตรียมปากกาเตรียม iPad เรียบร้อยนะเตรียมแล้วใช่ไหมครับสาวๆครับเตรียมจดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เป็นขั้นตอนนะครับเมื่อนะครับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เดี๋ยวผมขออธิบายสถานการณ์ก่อนนะครับเมื่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับเราจะจอดรถทางฝั่งซ้ายมือนะครับทางฝั่งขวามือนี่มีรถจอดอยู่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ไม่สามารถนะครับตีวงเลี้ยวออกทางขวาได้นะครับเพื่อนๆเดินหน้ามาตรงๆก่อนครับให้ตัวเรานะครับเลยช่องที่จอดอยู่นะครับเลยมาปุ๊บเลยคันที่จอดอยู่ข้างๆนะครับเลยมาปุ๊บเลยมาอีกครับเลยมาแล้วชะลอนะช่วงที่เลยมาชะลอนะครับชะลอชะลอแล้วนะครับจับพวงมาลัยนะแล้วมองข้ามไหลไปทางฝั่งซ้ายมือครับให้หน้าเราเนี่ยข้ามไหลไปแล้วมองที่กระจกบานหลังผู้โดยสารนะครับ บานหลังนะครับกระจกบานหลังเนี่ยมันจะเป็นบานทั้งบานใช่ไหมให้ส่วนท้ายของบานที่อยู่ทางฝั่งท้ายรถเนี่ยนะครับ ของรถนะครับ ให้ส่วนท้ายนะครับ เรามองไปปุ๊บแล้วเราเห็นกระจกมองข้างของคันที่จอดอยู่นะครับเห็นกระจกมองข้างของคันที่จอดอยู่ข้างฝั่งซ้ายถ้าเราอยู่ในรถของเขาคันที่จอดอยู่ก็คือกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ นะครับเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเจอปุ๊บหยุดรถปุ๊บใส่เกียร์ถอยหลังครับ แล้วถอยมานิดนึงหมุนซ้ายครับหมุน1รอบปุ๊บนะครับหมุน1รอบก่อนนะครับหมุน1รอบแล้วโค้งมาครับโค้งมาเมื่อรถโค้งมาปุ๊บนะครับเราก็ดูดีๆนะดูว่าท้ายของเราเข้าไปจ่อปากซองหรือยัง จังหวะนี้ครับเมื่อท้ายรถเราเข้าไปจอดปากซองเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆครับ การหมุนพวงมาลัยมี2 step นะครับ step แรกนะครับก่อนที่เราจะถอยเข้าซองนะครับเราหมุน1รอบก่อนนะครับเมื่อเราถอยเข้ามาแล้วท้ายจอปากซองแล้วเราค่อยหมุนสุดอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะ2 step นะครับ เมื่อหมุนซ้ายหมดปุ๊บดูครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายดูว่ามีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรานะกับรถเขาที่จอดอยู่มีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่าง keep going ครับถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆเสร็จแล้วนะครับถ้าเรามั่นใจแล้วว่าฝั่งซ้ายมีช่องว่างยังไงก็ไม่เบียดนะครับเราก็มาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดูว่าเราเห็นประตูบานหน้าของคันที่จอดอยู่ด้านข้างไหม เห็นครับถ้าเห็น keep going ครับถอยมาเรื่อยๆแล้วดูอีกว่าเห็นกระจกมองข้างเห็นกระจกบานหลังประตูบานหลังของคันที่จอดไหมพี่ต้อมเห็นครับถ้าเห็น keep going ถอยมาอีกครับเสร็จแล้วเราก็ดูซ้ำเพื่อความมั่นใจ make sure ว่าเราเห็นช่องว่างระหว่างรถที่จอดอยู่กับตัวถังของเรามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างโอ้โห perfect แน่นอนครับฝั่งซ้ายมีช่องว่างฝั่งขวามีช่องว่างรออย่างเดียวครับรอรถตรงครับเมื่อรอรถตรงเราจะเช็คยังไงนะครับ พวงมาลัยผมยังหมุนซ้ายสุดอยู่นะยังไม่ได้คืนล้อตรงนะเพื่อนๆครับ ยังหมุนซ้ายอยู่สุดอยู่นะครับเสร็จแล้วเมื่อถอยมาเรียบร้อยปุ๊บรถตั้งตรงกับถนนนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าตัวถังรถเราขนานกับตัวถังรถที่จอดอยู่ไหมนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าตัวถังรถเรากับตัวถังของรถข้างๆขนานกันไหม ดูกล้องมองหลังครับว่าเส้น guideline เส้นสีฟ้าสีเขียวเนี่ยขนานกับลูกนอนด้านหลังไหมขนานกับแนวถนนไหมขนานกับแนวปูนไหมขนานแนวกับแนวกระถางไหมขนานกับแนวกำแพงไหมนะครับดูดีๆครับเมื่อขนานทั้ง 3.1 2 3 เรียบร้อยปุ๊บคือล้อตรงครับแล้วถอยมาตรงๆนะครับถอยมาตรงๆปุ๊บเราจะหยุดตอนไหนเหมือนเคยครับเพื่อนๆครับจำที่ผมบอกทุกคลิปกระจกมองข้างของเราเท่ากับกระจกมองข้างของคันข้างๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งไหนก็ได้เลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราสะดวกนะหรือว่าถ้าสองฝั่งมันเสมอกันพอดีก็ perfect เลยครับเยี่ยมเลยครับ ปุ๊บกระจกมองข้างเท่ากันอยู่ในแนวเดียวกันอยู่ในระนาบเดียวกันจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยไม่เป็นประเด็นครับ แค่นั้นพอปุ๊บจอดปุ๊บใส่เกียร์ P แล้วก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการจอดนะครับถอยเข้าซองโดยที่ไม่สามารถตีวงเลี้ยวทางขวาได้นะครับและก็ฝั่งซ้ายไม่มีจุดบอกเลยว่าเราจะต้อง กะระยะตรงไหนเราก็ใช้มองทะลุกระจกบานหลังไปกระจกผู้โดยสารบานหลังไปแล้วเห็นกระจกมองข้างฝั่งซ้ายของรถที่จอดอยู่นะครับ นี่ก็คือวิธีการกะระยะนะครับเพื่อนๆลองนำไปฝึกดูครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แม่พี่ตั้มถูกใจมากๆเลยทีนี้เดี๋ยวผมไปลองทำดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองโดยที่ไม่ต้องตีวงเลี้ยวไปทางขวามือนะครับถอยเข้าซองฝั่งซ้ายมือแต่ว่าฝั่งซ้ายไม่มีที่กะระยะเราก็ใช้กระจกนะครับด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับในการมองนะครับเทียบกับกระจกมองข้างของคันที่จอดอยู่นะครับมานะครับสำหรับการถอยเข้าซองแบบนี้นะครับก็ใช้เทคนิคนี้นะครับให้เพื่อนๆกะระยะแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะสามารถถอยเข้าซองได้อย่างสบายๆเลยนะให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยตรงจุดไหนนะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับสอบถามเข้ามาได้มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับกับการใช้เทคนิคนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆนะครับที่ต้องการเรียนรู้การขับรถต้องการขับรถเป็นเร็วมากขึ้นต้องการขับรถปลอดภัยมากขึ้นต้องการขับรถอย่างถูกต้องนะครับสามารถเข้ามาจอยกันได้ใน Facebook กลุ่มครับอยู่ตรงนี้ครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือเพื่อนๆอยากเข้ามาก็จอยเข้ามาได้เลยไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆมีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเทคนิคเด็ดเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ